สวัสดีครับทุกท่านก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ยินในอีกไม่กี่นาทีนี้ขอฝากกดติดตามช่องของเราไว้ก่อนนะครับ เพราะแต่ละตอนที่เรานำมาเล่าไม่ได้มีแค่เรื่องของเหรียญหรือธนบัตรเก่าเท่านั้นแต่มันคือเรื่องราวของกาลเวลาที่ซ่อนอยู่ในโลหะเพียงชิ้นเดียววันนี้ผมอยากชวนทุกท่านเดินทางย้อนกลับไปเมื่อกว่า 60 ปีก่อนปีพุทธศักราช 2505 ปีที่โลกเปลี่ยนประเทศไทยกำลังเติบโตเมืองหลวงเริ่มมีแสงไฟถนนเริ่มคึกคักเสียงรถรามอเตอร์ไซค์ดังปนกับเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นริมทางเหรียญบาทในกระเป๋าในต่อ นั้นอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สำหรับวันนี้เหรียญ1บาทบางเหรียญกลับกลายเป็นของล้ำค่าที่สุดในชีวิตของใครบางคนเหรียญ1บาทปี 2505 ผลิตขึ้นในรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลาบยุรภูดูดูหัวนุกชาตุชาอยู่ยูละดูชาชาตูละตูดูชัดดูปูชัดเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและขยายโอกาสสู่อนาคตเหรียญนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือแลกเปลี่ยนแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นยุคใหม่ของประเทศเราด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงฉายพระพักตร์ไปทางซ้ายพระพักตร์เรียบสงบแต่ทรงพลังด้านหลังอังเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมอัญมณีแห่งสถาปัตยกรรมไทยในยุคใหม่ที่ผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเหรียญที่เราถืออยู่นี้จึงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับอนาคตแต่สิ่งที่ทำให้เหรียญ1บาทปี 2505 พิเศษเหนือเหรียญอื่นไม่ใช่แค่ความสวยงามหรือความหมายทางประวัติศาสตร์เท่านั้นมันคือความลับของจำนวนการผลิตและความบังเอิญของกาลเวลาที่ทำให้บางเหรียญกลายเป็นของหายากที่สุดในยุคนี้เหรียญ1บาทรุ่นนั้นถูกผลิตขึ้นจากโลหะนิกเกิลมีความเงาเฉพาะตัวแต่ในปี 2505 โรงกษาปณ์ไทยยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงเครื่องจักรและกระบวนการผลิตทำให้มีเหรียญบางชุดถูกพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ทดลองรายละเอียดบนเหรียญจึงแตกต่างจากเหรียญทั่วไปเพียงเล็กน้อยบางเหรียญมีขอบหนากว่าบางเหรียญตัวอักษรคมชัดกว่าปกติหรือแม้แต่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่แตกต่างกันเพียงเสี้ยวมิลลิเมตรความแตกต่างเล็กน้อยเหล่านี้เองที่วันนี้กลับกลายเป็นทองคำในคราบเงินหลายคนอาจเคยเห็นเหรียญแบบนี้ในกล่องของเก่าที่บ้านในตู้ไม้เก่าของคุณพ่อหรือในกระปุกออมสินที่เก็บไว้นานจนลืมบางเหรียญหม่นหมองด้วยกาลเวลาแต่ยังสะท้อนเงาจางๆของอดีตอยู่ในนั้นทุกครั้งที่เราได้หยิบเหรียญพวกนี้ขึ้นมามันไม่ใช่แค่การจับต้องสิ่งของแต่มันคือการสัมผัสประวัติศาสตร์จริงๆนักสะสมหลายคนเล่าว่าเหรียญ1บาทปี 2505 เป็นเหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการเหรียญไทยเพราะหายากจนแทบไม่มีให้เห็นในตลาดทั่วไปโดยเฉพาะเหรียญที่ไม่ผ่านการหมุนเวียนเหรียญที่ยังคงสภาพเงางามไม่มีรอยขีดไม่มีคราบสนิมและมีรายละเอียดครบถ้วนเหรียญแบบนี้มักถูกเก็บอยู่ในตลับตั้งแต่วันแรกที่ได้รับและไม่เคยได้สัมผัสอากาศเลยนับจากวันนั้นสิ่งที่น่าทึ่งคือเหรียญที่สวยงามเหล่านี้ไม่ใช่เพียงของสะสมแอร์ ต่อเป็นพยานของยุคสมัยเป็นเครื่องเตือนใจถึงวันเวลาที่ประเทศ เรากำลังก้าวเดินไปข้างหน้าบางเหรียญอาจเคยผ่านมือของข้าราชการในยุคสร้างชาติผ่านมือของชาวบ้านที่ทำมาค้าขายหรืออาจเคยถูกเก็บไว้เป็นของขวัญล้ำค่าของครอบครัวในวันพิเศษ และเมื่อกาลเวลาผ่านไปเหรียญที่เคยมีค่าเพียงบาทเดียวกลับกลายเป็นเหรียญที่ผู้คนตามหาทั่วประเทศบางคนตามหาเป็น10 ปีโดยไม่เคยพบของจริงเหรียญนี้ไม่ได้แค่หายากแต่มันคือตำนานของวงการสะสมเหรียญไทยหลายปีที่ผ่านมามีข่าวเล่าขานว่ามีนักสะสมคนหนึ่งพบเหรียญ1บาทปี 2505 ในกล่อง มงเหล็กเก่าที่บ้านของพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดเหรียญยังอยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์ไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อยเขานำไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบผลออกมาว่าเป็นเหรียญพิมพ์หายากรุ่นทดลองที่ผลิตจำนวนน้อยมากในปีนั้นมูลค่าประเมินในตลาดสะสมขณะนั้นพุ่งขึ้นสูงถึงหลักแสนและในเวลาไม่นานมันถูกประมูลไปในราคาที่ทำให้ทั้งวงการสะเทือนเพราะเหรียญที่เราเคยคิดว่าเป็นเพียงเหรียญบาทกลับกลายเป็นเหรียญที่มีมูลค่าเทียบเท่ารถยนต์หรูหนึ่งคันหรือแม้แต่บ้าน หลังเล็กๆหนึ่ง หลังวันนี้เหรียญ1บาทปี 2505 ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยผ่านการใช้งานและเป็นเหรียญพิมพ์พิเศษบางรุ่นได้ถูกประเมินมูลค่าไว้สูงถึง 1 ล้านบาท ใช่ครับ 1 ล้านบาทเต็มๆจากเหรียญบาทเพียงเหรียญเดียวและมันอาจอยู่ในมือของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ดังนั้นหลังจากดูคลิปนี้จบผมอยากให้ทุกท่านลองกลับไปค้นดูในกล่องเก่าที่บ้านเปิดลิ้นชักไม้ ที่ไม่ได้แตะมานานลองเปิดกระปุกออมสินใบเก่าที่ลูกหลานเคยหยอดไว้เหรียญบาทธรรมดาธรรมดาที่คุณพบในนั้นอาจเป็นเหรียญที่คนทั้งประเทศกำลังตามหาเหรียญที่ไม่ใช่แค่ของสะสมแต่เป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ไทยเป็นเสียงสะท้อนของวันวานที่ยังคงดังอยู่ในมือเราและก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ครับเพราะครั้งหน้า เราจะพาคุณไปค้นหาความลับของเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่อาจซ่อนอยู่ในบ้านของคุณเช่นกันเพราะบางครั้งสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุดในชีวิตคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ในประวัติศาสตร์และเหรียญ1บาทปี 2505 ก็คือหลักฐานที่พิสูจน์สิ่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด เหรียญที่เคยซื้อไอติมแท่งละบาทวันนี้มีค่าถึง1 ล้านบาทเต็ม